สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมอนอในช่อง My Name is นะครับ ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ข่าวใหญ่ของวันนี้ครับ คือกอล์ฟเมเจอร์หญิงแรกของปีครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รายการ เอ เอ็น เอ อินสไปเรชัน ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา หลังจบรอบสุดท้ายเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายนนะครับ ก็คือเช้าวันที่ ห้า เมษายนบ้านเรานะครับ ปรากฏว่าโปรเหมียวครับ แพตตี้ ปภังกร ธวัชธนกิจนะครับ โปร หนึ่งร้อยสาม ของโลกชาวไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวก่อนหน้านั้นเนี่ยจะทราบว่าน้องแพตตี้เนี่ย ขึ้นนำมาตลอด สาม รอบแรกนะครับ และออกสตาร์ทรอบสุดท้ายด้วยการขึ้นนำถึง ห้า สโตรก ทำเพิ่มอีก สี่ อันเดอร์พาร์ครับ จากการทำ หนึ่ง อีเกิล สอง เบอร์ดี้ สกอร์รวมนะครับ เธอเก็บไปนะครับ ทั้งสิ้น สิบแปด อันเดอร์พาร์ครับ คว้าแชมป์นะครับ เป็นแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตด้วยนะครับ และเป็นแชมป์แรกในระดับ แอลพี จี เอ ทัวร์ของเธอนะฮะ รับเงินรางวัลนะครับ เงินรางวัลเนี่ยคิดเป็นเงินไทยนะครับ สิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับแชมป์รายการนี้ครับ โดยโปรเหมียวหรือว่าโปรแพตตี้นะฮะ เอาชนะลิเดียโคนะครับ อดีตมือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์ ที่จริงๆเนี่ยลิเดียโคเนี่ยระเบิดฟอร์มเลยนะครับ จบรอบด้วยสกอร์ สิบ อันเดอร์พาร์นะครับ สกอร์รวมของลิเดียโคนะฮะอยู่ที่ สิบหก อันเดอร์พาร์ แพ้โปรเหมียวหรือว่าโปรแพตตี้ไป สอง สโตรกนะครับ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ แหมลิเดียโคมาระเบิดฟอร์มในรอบสุดท้าย จี้มาเหลือแค่ สอง สโตรกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ โปรเหมียวนะฮะ เอาชนะไปครับ โดยโปรเหมียวปภังกรครับ นับเป็นโปรไทยคนที่สองต่อจากโปรเมเอริยาจุฑานุกาล ที่คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้สำเร็จ และนับเป็นโปรไทยคนที่สี่ครับ ต่อจากโปรเมเอริยาจุฑานุกาล โปรโมโมริยาจุฑานุกาล แล้วก็ โปรจัสมินครับ สุวรรณปุระนะฮะ หรือว่าธิดาภาสุวรรณปุระนะครับ ที่คว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ได้สำเร็จนะครับ สถิติที่เธอทำได้ก็คือ เธอเป็นแชมป์แรกในรายการนี้ครับ และก็เป็นแชมป์แรกในฐานะ rookie ก็คือเพิ่งลงแข่งขันหน้าใหม่ด้วยนะครับ ในฤดูกาลแรกใน แอล พี จี เอ ของเธอนะฮะ การคว้าแชมป์แรกในเมเจอร์ด้วยการเป็น rookie เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ด้วยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงแค่จูลี่อิงสเตอร์นักกอล์ฟระดับตำนานที่ตอนนี้อายุ หกสิบ ปีแล้วเนี่ยเคยได้แชมป์ฐานะ rookie เนี่ย คือก่อนหน้านั้นมีแค่คนเดียวครับ แล้วก็ทำเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ที่อิงสเตอร์ทำได้ คนแรกนะครับ คนที่สองก็คือโปรเหมียวปภังกรเนี่ยแหละครับ แล้วก็สำหรับรายการนี้นะครับ เอ เอ็น เอ อินสไปเรชัน เนี่ยไม่เคยมี rookie คนไหนที่คว้าแชมป์ได้เลยครับ ในประวัติศาสตร์การจัดแข่งขันรายการนี้ ห้าสิบ ปีนะครับ โปรเหมียวเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็เป็นนักกอล์ฟคนไทยคนแรกด้วยครับที่คว้าแชมป์เมเจอร์ในรายการนี้นะครับ โดยโปรเหมียวหรือว่าโปรแพตตี้นะฮะ แพตตี้เนี่ยมาจากชื่อที่เพื่อนเรียกนะครับ เรียกง่ายกว่าคำว่าปภังกรนะครับ เพื่อนเรียกว่าแพตตี้ก็เลย เธอก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดนะฮะในการแข่งขันนะครับ โดยโปรเหมียวเนี่ยบอกว่าไม่รู้เลยว่าลิเดียโคที่ตาม เธออยู่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยทำสกอร์ไล่จี้มาเหลือสองสโตรกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็พยายามทำสมาธิแล้วก็เล่นกับเกมของตัวเองเท่านั้นเองครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงการได้แชมป์ว่าเหมือนฝันนะครับ เพราะทุกครั้งที่มาเล่นที่นี่ จำได้ว่าตอนที่อยู่บนกรีนแห่งนี้นะฮะเพื่อรับรายการ รางวัลระดับสมัครเล่นต่างๆเนี่ยยังเคยถ่ายรูปนะครับแล้วก็ใส่แคปชั่นไปด้วย โดยบอกว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเรานะฮะ ซึ่งมาวันนี้ก็กลายเป็นวันของเธอแล้วนะครับน่าเหลือเชื่อมากๆเธอบอกอย่างนั้นนะฮะ มันรู้สึกมหัศจรรย์รู้สึกเหมือนภารกิจลุล่วงครับ จริงๆเนี่ยเธอมาเริ่มตีในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ได้วางเป้าหมายอะไรไว้มากมายนะฮะเพราะรู้ดีว่าการแข่งขันมันยากแค่ไหนครับปีนี้เนี่ยความต้องการของเธอเธอบอกว่าต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมครับเธอให้สัมภาษณ์ไว้ใน เว็บอย่างเป็นทางการของ แอล พี จี เอ นะฮะ แต่ว่าเธอบอกว่าพ่อเนี่ยเธอบอกว่าควรจะวางเป้าหมายไว้บ้างเช่นการเป็นท็อปร้อยของโลกหรือว่าติดท็อปหกสิบในคะแนนเงินรางวัลรวมนะครับ แต่ก็เป็นเพียงแค่เป้าหมายลึกๆนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาได้แชมป์ในที่แห่งนี้นะครับในแชมป์รายการนี้ครับ โปรเหมียวยังบอกด้วยว่าคืนก่อนแข่งนะครับก็ได้คุยกับโค้ชสองคนนะฮะ โค้ชเนี่ยบอกกับเธอว่าไม่รู้หรอกว่าเราจะได้แชมป์หรือไม่ อาจจะเล่นดีและไม่ได้แชมป์ก็ได้หรือว่าอาจจะเล่นธรรมดาธรรมดาแต่ว่าได้แชมป์แต่ว่าคุณต้องทำให้ตัวเองภาคภูมิใจและทำให้ดีที่สุดจัดการตัวเองและเล่นตามแผนนะครับ ซึ่งโปรเหมียวเนี่ยบอกว่าตั้งใจอ่านมันแล้วก็คิดถึงเรื่องนี้จริงๆเพียงแค่มีสมาธิกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วแชมป์เราไม่สามารถกำหนดได้ตรงนี้เนี่ยผมขอขยายความนิดนึงน่าจะหมายถึงว่าโอเคตัวเองควบคุมสิ่งที่ตัวเองทำได้นะครับแต่ว่าแชมป์เนี่ยไม่สามารถกำหนดได้เนื่องจากว่ามันอาจจะมีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่าเธอนะฮะ ซึ่งวิธีคิดแบบนี้เนี่ยแหละฮะที่เธอบอกว่าทำให้เธอได้แชมป์นะครับก็คือ การจัดการตัวเองครับแล้วก็เล่นตามแผนมีสมาธิกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้นะครับทำให้โปรเหมียวได้แชมป์นะครับอันดับโลกของเธอตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยสามของโลกแต่เชื่อว่าถ้ามีการจัดอันดับโลกครั้งต่อไปนะครับอันดับโลกเธอจะขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดก็คือครอบจักรวาลกีฬาในวันนี้ ผมเนมรัชนิพงศ์ขอลาไปก่อนนะครับก่อนลากันไปทุกท่านผมรบกวนกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ